เป็นพี่สาว
เรามาระบายสีกันนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อนเรานะ
อืมอันนี้หนูงึดมากเพราะพี่บอกว่าพี่ก็ออก
ถ้าระบายสีเสร็จแล้วจะเป็นเพื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไม่เคยพูดเลยตอนพูดกับหนูก็ไม่พูดว่าพี่จะออก
นี่ต้องขีดเส้นก่อนอะ
พูดว่าเออโอ้ยหมดเงินหลายบาทเนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดว่ายังอยู่กันไปเนาะพ่อก็อยากจะให้ทำตึกเนี่ยทำข้างหลังไว้อยู่แล้วก็ทำตึกใหม่อะไรใหม่นั่นนู่นนั่นนั่นแกพูดก็หนูถึงบอกไงว่าถ้าไม่โอนให้หนูอ่ะ
จะเกิ บเนี่ยเกิ บรองเท้าก็ อุ้ย
ไม่อย่าคิดว่าหนูจะทำ
แล้วขีดเส้นเอ้า อะไรเนี่ย
เอาจริงนะแม่ถ้า
หนูไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น
อะไรเนี่ย
จะทำอยู่นะหนึ่ง ข้างหลังแม่ สมมุตินะ
มัน
สมมุติ แม่ซื้อข้างหลังปุ๊บมันก็เป็นของแม่ไปแล้ว
ไม่สวยอะ สีน่ะ
อันที่แกแบ่งให้พ่อ
เอาสีนี้ดีกว่า
ถ้าจะทำพ่อก็จะโอนให้แม่จะทำก็คือทำไปเลยทำแค่ตรงนั้นอันที่เฉพาะอันที่แกจะให้พ่ออันที่แกโอนให้พ่อนะไม่ใช่ไปทำเมื่ออันเมื่ออันไม่เอา
อืม อืม
จะมาให้แซกเผื่อไอ้แซกด้านี่ไม่
อืม
บอกตรงเลยฉันไม่เคยนับมันเป็นพี่เป็น
ใช่ใช่พ่อแกบอ
เราอยู่
น้องกับฉัน
กว่าให้ทำหมดเลยแล้วก็แบ่งช่อง
ในรถเว้ย
ไม่ทำ
ให้แก
ไม่
แกไว้ให้เช็ค
ไม่ ไม่ทำ
ก็เลยบอกว่า
ถ้าจะทำก็จะทำแค่เดือนที่เราทำมาหากิน
เออ
ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้นะตรงไหนก็อยู่ได้
ใช่ ไอ้หนูเลยบอกว่าอ๋อ
ถ้าจะซื้ออยู่ตรงนี้นะแม่ไปซื้ออยู่ตรงอื่นเห็นมันไกลพี่ไกลน้องไกลพ่อไกลแม่ดีกว่าอยู่กับเราไปดีกว่าสบายใจกว่าจริง
เอ๊ะ มันได้อยู่เนาะ
อยู่กับเราไป แต่ต้องไปวุ่นวายให้ใครดี
มันก็ได้อยู่
คนไหนดีก็ให้เข้ามาดูแลกันเอาเองนี่แหละ
ใช่
ต้องอย่างนั้นแม่
เอ้า
เขาจะว่าเราเห็นแก่ตัวก็เรื่องของเขานะแต่สิ่งที่เราเจอมามัน ก็แย่นะ
อืม
ซื้อได้ ถามว่าถ้าจะซื้อได้ข้างหลังแต่ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวข้างหน้าที่ไม่ให้รวมเป็นพื้นเดียวกันไม่ครับ
อืม
เป็นส่วนของแม่คือส่วนของแม่ไปเลย ยกบ้านอยู่คือยกบ้านอยู่ทำนั่นอยู่เราจะทำไม่กันเรื่องของเรา ไม่ต้องไปวุ่นวายให้ใครส่วนอันนี้แกจะยกให้ฉันใช่ไหมห้องไหน ถ้าแกยกให้ฉันปุ๊บโอเคฉันยกให้เมียฉัน
มีงบเท่านี้
เชื่อมต่อเป็นพื้นเดียวกันได้แต่ไม่เกี่ยวกับห้องที่แกอยู่
โอ้ย โน
แชท
อะไร
เพราะว่า
ก็ไม่ทำให้มันทำมาเอง
เออเพราะว่า
มันเจ้าของกันแม่
โอเค
เพราะว่าพี่
โอเค
ไอคนที่อยู่ ฝรั่งเศสก็ไม่ได้กูไม่เอาแหละอืม
มันเจ้าของกันมันมามันเคยยกมือว่าดีเรานี้ก็ไม่เคย
ก็ไม่เคยเจอ
ก็พ่อมันยังไม่เคยยกมือว่าดีเลย
โอเค โอเค
หรือไม่เคยเจอเขา
เราก็
เขาจะยกมือดีหนูก็ได้
ใส่ทับเลยได้ไหม ไม่
อืม
ใส่ทีเดียวจบเลย
ขนาดลูก อ้อยยังยกมือดีหนูเลย
ใคร
ลูกอ้อยไง ลูกอ้อยอ่ะ ชื่ออะไรวะ
แล้วก็เติมสีดำนิดหน่อยนะ
โอ๊ตอาร์ม ลูกอ้อยอ่ะ
เพราะอันนี้ไงล่
น้องอ้อย
ไม่ใช่ไอคนนึงอ่ะ
ะ อือ
โอ้ยอ้ำ
อือ
เออ
อือ อือ
ไอ้น้องอ้อยหนูรู้เลย
เอ๊ะ
ยังยกมือหวัดดีหนูเลย เพื่อนผมมันอีกสามคนยกมือหวัดดี
แล้วก็เติมนี้เข้าไป เข้าไป เข้าไป โอ๊ย เข้าไป
ส้มตำ
อืม
ตำร้านอะไรกินได้ไหม
จำได้
อืม
เอาลูกไปกิน
อืม
ไก่ทอดได้ปะล่ะ
อืม
อ
ซื้อืไก่ทอดไปกินร้านแกไหมล่ะ
ม อื
เรากินไก่ย่างเราไม่กินไก่
ม
ไม่ขาย
เราซื้อไก่ย่างไก่ทอด
อยากเป็นไก่ทอดให้ดูเนี่ย
อืม นั่นแหละ
โอเคได้อยู่ได้ เว้น รถมันไม่เสร็จว่ะ
ไม่รู้เราฉันไม่กลัวหรอกจ้ามันเป็นใคร มันตีน ญาติพี่น้องมึง
เอ๊ะใช่กันเหรอ
เออ
ตอนนี้
เป็นใคร ไม่อยู่หรอกจ้า ถึงจะยกให้พ่อได้สองห้องนึงก็จริงนะ จะยกห้องไหนก็ว่ามาเลยไปโอนเลยดีกว่าอย่ามายกปากเปล่าใช่ไหม
อืมใช่
อย่ามายกปากเปล่า
แล้วตอนแรกบอกจะให้หนูทำให้แล้วก็เดี๋ยวพ่อทำพินัยกรรมไว้ให้ไม่ พินัยกรรมมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแล้วใครจะบ้าโง่ทำ แปลงไม่ใช่บาทสองบาท เป็นล้านแล้วครับ
ยกปากเปล่า
นิวเดี๋ยวไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันเลย
ยกเอา ยกมา โอนมาเลยพ่อจะทำ ถึงยกให้พ่อได้
ที่มันเขาใช้นี้กันเนี่ย
ถ้าจะทำ เดี๋ยวมันจะซื้อที่อะไรถ้าจะทำห้องไหนก็ทำแค่ห้องสองห้องทำงานเฉยๆไปทำมาหากินเพื่อลูกเพื่อเต้านะคนข้างหน้า
มันเป็นยังไงวะ แล้วมันจะไปสีได้เหรอวะ โอ้โหฮัก
มีที่ทำมาหากินแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ได้เลยพี่ อย่างนี้ไปอยู่ไกลมันต้องรู้จักใครอ่ะดีที่สุดเลย
ลองเล่นดิตื้อฮือ
มีแต่ รู้จักเราคือเก่าเลยมีแต่ผลประโยชน์
เอ๊ะ ไม่เอาเนี่ย
มีแต่มาขอความช่วยเหลือ นู้น ช่วยพี่ด้วย
อืมตอนนี้ไม่แล้ว อย่างวันนั้นพี่ตู่ก็ดีกันอยู่
นู้น
นุ่นพี่ขอยืมเงินติดตัวไปส่งลูก เรียนที่ศาล ปราจีนบุรีหน่อยพี่ขอเงินติดตัวไปหน่อยถ้าเงินดิจิตอลออกแล้วพี่ให้หนูถามหน่อยแล้วเงินดิจิตอลได้เมื่อไหร่หนูถามหน่อย
ไม่อยู่เฉย
หนูก็เลยบอกว่าหนูมีค่ะแต่หนูต้องจ่ายค่าแชร์ หนูจบเลย
ไอ้ที่200ที่ยืมมันนั่นแหละ
ให้แล้วตื่นเช้ามาให้เลย
ลุกลุกลุก
ไม่ต้องกลัวไอ้นี่เป๊ะอยู่แล้ว มันโอนไปให้ลูกมัน มันเลี้ยงลูกคนเดียวหนูเข้าใจอยู่ มันเลี้ยงลูกคนเดียว มีไม่มีมันก็ต้องหาให้มีมันบอกให้ลูกมันไปโรงเรียน มันยืมวันนี้ตอนกลางคืนตื่นเช้ามามันยื่นให้เลย
ลองเล่นตูโคตรสนุก
แต่มันไม่เคยยืมเกิน500 500ครั้งหนึ่งนอกนั้น200ตลอดแต่200ก็ไม่ได้บ่อย
มันคือใคร
มันคือลูกน้องที่บริษัท ชื่อพี่เกียรติ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เคยยืมเงินหนู
ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะ
มียืมคราวที่แล้ว500 บาทเมื่อ2-3 เดือนที่แล้ว
วิไอเย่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 
แล้วก็หายไปแล้วก็ยืม 200ถ้าไม่จวนตัวสุดๆจริงๆจะไม่ยืมเงินใครพี่เกียรติ
เขียนอะไรเงี้ยโอ้ย
แต่แกบอกว่าตัวแกอดได้แต่ลูกแกอดไม่ได้
อ่า
มี
อืม
ลูกคนหนึ่ง
ดี ตี
นุ่นไม่รู้หรอกแกไม่เล่าให้นุ่นฟังแกคนอื่นเล่าให้ฟัง
ตีอยู่ตีอยู่
ว่าโอ้พี่เกียรตินี่น่าสงสารเลยเว้ยว่าพี่เกียรติมัน
นี่
โดนเมีย ฝากเงินฝากทองให้เมียโอ้ยเมียคบชู้
อะไรวะ
เนี่ยคนดีก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดีเด้อว่ะเขาก็เลยพูดกันอย่างนี้กันนุ่นก็เลยเอาเหรอ จะใส่ที่มัน
ก็จริง จริงนี่ไก่ทอดที่ส่งเอาไหม
เออเอา
เอาทอดหวย
ส่งไหน ไก่ทอดอะไรวะคอเหรอ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดินเอาก็ได้
จอดรถ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดินเอาก็ได้ เอาเนี่ยเหรอที่พ่อซื้อ
ฮ่า
ได้งั้นไปซื้อตรงนู้นเลย
ต่อไปเป็นสีเหลือง
ไอ้มอไซค์คันเมื่อกี้มันจอดรถกวนตีน
สีเหลืองโอ้ สีเหลือ
ไม่อยากให้เมียเดินไกลเดี๋ยวเมีย
งโอ
ไม่เป็นไร
้
จะปวด
หรอกออกกำลังกาย
โอ้ย นี่โฆษณา
ออกบ้างเถอะอ้วน
จอดตรงนี้ก็ได้แม่เดินไปนู่นเนาะ
เออเอาก็ได้ หนูไม่ซีเรียสเลยนะ
ต้องส้มก่อนเหลือง ส้มใส่ส้มก่อนเหลืองดิ
ไอ้เรื่องเดินเนี่ยแล้วเดินไวด้วยเดินเร็วด้วย
สิเอาสิเอาสิ
เรื่องเดินนี่ไม่ต้องกลัวเดินไวด้วย
ไป
จนเพื่อนลูกน้องบอกพี่จะเดินเร็วอะไรนักหนาวะ ก็พี่เดินเร็วก็เดินเร็ว แอบรักเธออยู่นี่ไงของหวานพี่เข้มนะแม่พี่เข้ม
ได้ไหม
สักเข็มไหน
ไม่เอาหรอก
เอ้ยไม่ใช่แม่ใครนะแม่พี่เน่ง จะตีระหว่างเข้มกันเอง นี่ไก่ทอดหาดใหญ่ นั่นไงลืมเอาแว่นมาเลยอะ
โอ้ย
แว่นอยู่ไหนวะ แว่นอยู่ที่บริษัทแว่นสายตาดำแว่นตาดำ
เห็นไหม โอ้โห
ว้ายฟ้าหมดแล้วทำไมวะพี่
เหลือน่องนึง
หรือ
เหลือน่องนึงก็หมูสองไม้สามไม้
เออเอามา เอาแม่งให้หมดเลย ไม่เหลือแค่นี้
ทอแฟ้นั่งนี่นะลูกทอแฟ้
ขอยืม ตังค์หน่อย
แฟ้
อีเดียว
ขอยืมตังค์หน่อย แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่จ้ะ
หนูนั่งอยู่นี่นะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ต่อ
แอบรักเอาเพื่อจะลงไปแล้ว
ตั้งใจอยู่นะ ดีนะอีแมวมันยังไม่มาเนี่ย ถ้าอีแมวมันมาเนี่ยโอ้ย รำคาญตัวนี้กัดนู่นนั่นนู่นนี่เนี่ย ต่อไปเป็นโปรสีแดงไอ้สีแดง ไม่ต้องใส่ ไอเอฟเฟกต์อันนั้นนะ อันนี้พวกนะ เอฟเฟกต์อันนั้นนะเนี่ยเอฟเฟกต์อันนั้นนะ ไม่ต้องอันเนี้ยมันเป็นขี้โกง เราจะได้ทำเร็วแล้วก็เหมือนอันนั้นน่ะ เนี่ย อันนี้เอามาจากเอฟเฟกต์อันนี้เอามาจากเอฟเฟกต์อันนี้ก็เอามาจากเอฟเฟกต์ จริง จริง ลบเลยจ้ะลบเลยจ้ะ ลบเลยลบเลย เราไม่ต้องการละ โอ้ยนี่ แก้ไข แล้วจะใส่สีแดงเข้มตอนที่ระบายสีนี้เสร็จแล้ว นี่ระบายสีนี้ สีแบบ